สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กับคุณพลอยนะคะ แล้วจำได้ไหมเอ่ยก่อนหน้านี้มี่ก็ได้ตั้งข้อสังเกตส่วนตัวนะคะ ว่าในกรณีของคุณ Pigkaploy เนี่ย มันคล้ายกับกรณีของคุณฌอน บูรณะหิรัญสิ้นดีเลย เพราะว่าเป็นการพลาดโดยส่วนตัว ซึ่ง ทำคลิปออกมาเพื่อที่จะ เกาะกระแสทำให้มันเป็นไวรัลนะคะ แล้วก็อาจจะดังเป็นพลุแตก แต่ด้วยความที่ว่ามันพลาดไปในเรื่องของรายละเอียดนะคะ แล้วก็เป็นประเด็นที่ตอนนี้ก็กำลังอ่อนไหวในสังคมด้วย ที่ว่าโอ้ถ้าเกิดว่าคุณไปอิงกับทางเผด็จการทางทหารเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้รับการตอบรับในหลายๆกลุ่มในตอนนี้ มาดูในบทความของทางสื่อ บี บี ซี ไทยนะคะ ได้นำเสนอว่าจากฌอน บูรณะหิรัญสู่ Pigkaploy ทำไมภาพลักษณ์ของทหารไทยนั้นจึงถูกคนไทยตั้งคำถาม ชีวิตของทหารบริเวณชายแดนภาคเหนือของประเทศไทยคือเรื่องราวที่ปรากฏในคลิปของ ยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวชื่อดังอย่างเช่นคุณ Pigkaploy หรือว่าคุณพลอย พลอยไพลินตั้งประภาพร คลิปดังกล่าวที่ถูกลบไปจากช่องแล้ว แต่อันนี้ก็งงอยู่นิดนึงเนาะ เพราะว่าเห็นมีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะว่า เอ๊ะ คลิปของเขาเนี่ยทั้ง สาม อี พี เนี่ยก็ยังอยู่ครบเลยนะ ซึ่งอันนี้มี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะโดยส่วนตัวเราก็ไม่เคย ไปติดตามเขาเลย ไม่เคยรู้จักด้วยซ้ำที่ต้องบอกตามตรงนะคะ ขออภัยด้วยเพราะว่ามันมันเป็นคนละสายกันเนอะเราเราเป็นในสายของการเมือง ก็ไม่เคยไปตามนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครติดตามอยู่นะคะ หรือว่าเจอหรือไม่เจอคลิปนี้เนี่ยก็สามารถมาบอกกล่าว เล่าสิบกันได้ โอเคนะคะ ก็คือเขาบอกว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยได้ถูกลบไปจากช่องแล้ว โดยฉายภาพเล่าเรื่องถึงการเดินทาง สามวันสองคืนเพื่อไปเกาะติดชีวิตของทหารไทย ที่ฐานปฏิบัติการห้วยเป้า เชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่และฐานปฏิบัติการสุบรรณจังหวัดเชียงใหม่ โดยฐานปฏิบัติการทั้งสองแห่งนั้นตั้งอยู่ใกล้กับพรมแดนระหว่างประเทศไทยแล้วก็เมียนมา เกิดอะไรขึ้นกับคลิปนั้น ทหารมีไว้ทำไม ทำไมคนต้องตั้งคำถามหรือว่าร้องยี้ คลิปดังกล่าวเป็นหนึ่งในสามคลิปที่เจ้าของช่องเตรียมที่จะเผยแพร่ในซีรีส์ของเรื่องราวชีวิตของทหารชายแดน สิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นในวิดีโอหลังจากนี้ก็จะเป็นการถ่ายทอดตามมุมมอง ข้อสงสัยแล้วก็คำถามที่เกิดขึ้นจริงจากเราเท่านั้น และได้รับการอนุมัติให้เผยแพร่จากกองทัพบกเรียบร้อย แต่ภาพบางเหตุการณ์ไม่สามารถเปิดเผย ไม่สามารถเผยแพร่ได้ เพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ หวังว่าซีรีส์ทั้งสามนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน ขอให้มีการเรียนรู้เรื่องราวทหารชายแดนไปพร้อมๆกัน นี่ก็คือข้อความที่ช่อง Pigkaploy ได้ระบุเอาไว้ในช่วงต้นของคลิปที่ได้ถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว คลิปดังกล่าวได้ถูกนำเสนอด้วยภาพปก พร้อมกับคำว่าทหารมีไว้ทำไม ซึ่งประโยคดังกล่าวเคยเป็นประเด็นข้อถกเถียงกันทางด้านการเมือง ที่มีการตั้งคำถามถึงบทบาทของกองทัพ โดยเฉพาะบทบาทของนายทหารระดับสูงพวกบรรดาบิ๊กบิ๊กทั้งหลาย เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นหลังจากที่คลิปได้ถูกเผยแพร่ออกไป โดยมีเว็บไซต์ของทางรัฐบาลไทยรวมถึงบัญชี Facebook ของหน่วยงานภายใต้กองทัพบก เช่น เพจโฆษกกระทรวงกลาโหม กองทัพบก Royal Thai Army และกองพลทหารปืนใหญ่ ได้นำเนื้อหาจากคลิปวิดีโอดังกล่าวไปทำการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม คู่ขนานไปกับคอมเมนต์ในคลิปดังกล่าวของช่องทางของคุณพลอย ที่ได้เกิดวิวาทะโต้เถียงกันในระหว่างผู้คนในโลกออนไลน์ รวมจนกระทั่งถึงวิวาทะที่ว่าทหารมีเอาไว้ทำไม ขณะที่บางคนก็แสดงความคิดเห็นขอบคุณไปทางคุณพลอยเจ้าของช่องที่ช่วยกันปกป้องทหาร ในเวลาต่อมาช่อง Pigkaploy ได้ชี้แจงถึงประโยคที่ว่าทหารมีไว้ทำไมว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเธอเองในการสื่อสารออกมาจนกระทั่งทำให้เกิดการเข้าใจผิดในหลากหลายรูปแบบ รวมถึงเรื่องราวทางด้านการเมือง พร้อมกับยืนยันว่าการจัดทำคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้น ไม่ได้มีการรับบรีฟมาจากทางกองทัพ มีเพียงแค่การได้รับการสนับสนุนจากการถ่ายทำในการเข้าไปในบริเวณพื้นที่ชายแดน และเธอได้เปลี่ยนคำว่าทหารมีไว้ทำไม กลายเป็นตามติดชีวิตทหารชายแดนเพื่อป้องกันการเข้าใจผิด แต่อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าจะลบคลิปไปแล้ว แต่ว่าดราม่าเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว การปะทะก็ยังคงมีต่อไปในด้านของการแสดงความคิดเห็น สุดท้ายแล้วทางช่อง Pigkaploy ก็ตัดสินใจที่จะลบคลิปในเวลาต่อมา จากดราม่าฌอน บูรณะหิรัญสู่ Pigkaploy เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เกิดข้อถกเถียงในช่องทางโซเชียลที่ทำขึ้นมา แล้วก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับกองทัพทหาร พร้อมกับปรากฏการณ์การเลี้ยวรถทัวร์มาลงที่นั่น ย้อนกลับไปในเดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฌอน บูรณหิรัญ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดัง เคยเผยแพร่คลิปบน เฟซบุ๊ก ของตัวเองที่ชื่อว่าผมได้ปลูกต้นไม้กับท่านประวิตร โดยมีเนื้อหาส่วนหนึ่งคือการที่เขาได้เข้าร่วมปลูกต้นไม้ในกิจกรรมเดียวกันกับบิ๊กป้อม อดีตรองนายกรัฐมนตรี เมื่อกี้ได้เจอท่านประวิตรมันไม่เหมือนที่เราได้เห็นในรูปภาพที่อยู่ในมีม เขาหลับแล้วก็ภาพจะออกมาดูร้ายหน่อย แต่พอได้เห็นตัวจริงเนี่ย ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก ทำให้ผมเนี่ยนึกออกเลยว่า สิ่งที่เราเห็นในสื่อเขาก็มีเจตนาที่จะทำให้เรานั้นคิดอะไรบางอย่าง อย่าเพิ่งตัดสินใจใคร จนกว่าเราจะได้เจอตัวเขาจริงๆ ได้คุยกับเขาและได้สัมผัสกับเขา คำกล่าวของคุณฌอนได้ส่งผลให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย ยอดผู้ติดตามของเขาลดลงเป็นหลักแสนในชั่วข้ามคืน คลิปดังกล่าวได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง และทำให้แฮชแท็กฌอน บูรณหิรัญได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในช่องทาง Twitter ทำไมภาพลักษณ์ของทหารไทยนั้นมักจะถูกตั้งคำถาม เหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เกิดปรากฏการณ์ทัวร์ลง กับอินฟลูที่มีการเผยแพร่เนื้อหาเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของทหารไทย ดอกเตอร์นันทนา นันทวโรภาส คณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมือง มหาวิทยาลัยเกริก ได้บอกกับสื่อ บี บี ซี ไทยว่า ปัญหาที่สำคัญเลยก็คือภาพลักษณ์ของกองทัพไทยนั้นกำลังอยู่ในสถานะติดลบ ทำให้ประชาชนจำนวนมากเลยเกิดความสงสัยเสมอว่ากิจกรรมใดๆที่เหล่าคนดังหรือว่าอินฟลูต่างๆเข้าไปมีส่วนร่วมกับทางกองทัพนั้น มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือว่าเป็นกิจกรรมที่ถูกว่าจ้างกันแน่ ในส่วนมุมมองของดอกเตอร์นันทนาได้มองว่า สถานะภาพลักษณ์ติดลบของกองทัพนั้นเกิดจากปัจจัยสำคัญก็คือ การที่นายทหารระดับสูงได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองไทยผ่านการรัฐประหารและการใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ และการที่กองทัพนั้นมีจำนวนนายพลมากเกินไปในประเทศไทย พอเวลาที่มีกิจกรรมหรือมีเรื่องการสื่อสารที่จะทำให้ ภาพลักษณ์ของทหารมันเป็นบวก คนก็จะมาตั้งคำถามว่ามันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หรือเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อให้เกิดภาพลักษณ์เชิงบวกขึ้นมา นักวิชาการทางด้านการสื่อสารการเมืองได้กล่าว นอกจากนี้ยังชี้ด้วยว่าภาพลักษณ์ของทหารสามารถมองได้เป็นสองส่วนก็คือภาพลักษณ์ของนายทหารระดับสูงและภาพลักษณ์ของ นายทหารชั้นผู้น้อยในระดับการปฏิบัติการ ซึ่งนักวิชาการผู้นี้ได้เชื่อว่าปัญหาที่กองทัพกำลังเผชิญอยู่ก็คือภาพลักษณ์เชิงลบ ที่เกิดจากนายทหารระดับสูงมากกว่านายทหารฝ่ายปฏิบัติการหรือที่เรียกกันว่านายทหารชั้นผู้น้อย ที่มีปัญหาก็คือภาพลักษณ์ของพวกนายทหารระดับสูงที่เข้ามาพัวพันการเมืองนี่แหละ ตรงนี้มันทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึกว่าอะไรที่มันถูกสื่อสารออกมาเป็นเชิงบวกคนก็จะตั้งคำถามขึ้นมาทันทีเลยว่าเอ๊ะนี่มันคือปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือที่เรียกกันว่า ไอ โอ หรือไม่ คณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกยังได้ระบุด้วยว่าวิธีการที่ดีที่สุด ที่จะช่วยแก้ไขภาพลักษณ์ที่ติดลบของทหารไทยได้ต้องเกิดขึ้นจากการกระทำและการลงมือทำจริงๆเพื่อพิสูจน์ให้ประชาชนได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกภายในกองทัพ ว่าปัญหาทั้งเรื่องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองการปรับขนาดของกองทัพและนโยบายทุ่มงบเพื่อซื้ออาวุธ เกินจำเป็นกำลังจะถูกแก้ไขในเร็ววัน การสื่อสารที่ดีที่สุดก็คือการกระทำ ภาพลักษณ์ที่เป็นบวก มันจะเกิดขึ้นได้จากการแก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างการออกมาแค่พูดหรือว่าการทำคลิปมันไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรเลย อินฟลูเอนเซอร์สามารถที่จะมีส่วนในการพูดถึงปัญหาได้หรือไม่ ดอกเตอร์นันทนาได้กล่าวว่าบทบาทของอินฟลู ในยุคปัจจุบันนั้นสามารถเลือกพูดทั้งทางด้านบวกแล้วก็ลบของประเด็นที่พวกเขาสนใจได้โดยเฉพาะในกรณีที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่มีข้อพิพาททางการเมืองอย่างเช่นกองทัพ ถ้าจะทำด้านเดียวคนก็จะสงสัยอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นการรับบรีฟหรือเปล่าเพราะเคยมีตัวอย่างกรณีของคุณฌอนอยู่แล้ว ก็จะทำให้คนเนี่ยตั้งข้อสงสัยกันได้ พวกบรรดาอินฟลูเนี่ยก็ต้องทำให้คนเนี่ยเขามีความเชื่อมั่นด้วย ทำทุกอย่างที่โปร่งใสทำให้ครบทั้งทางด้านบวกแล้วก็ลบทำให้คนเนี่ยเขาเชื่อในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราทำ ว่ามันเป็นการนำเสนอคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ ไอ โอ หรือว่าเป็นการโปรโมทหน่วยงาน เพราะสิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นผลในระยะยาวต่อภาพลักษณ์ของตัวเขาเองไปตลอดเลย นอกจากนี้ยังมองด้วยว่าความเป็นจริงคือทุกอย่าง ล้วนมีทั้งทางด้านดีและด้านลบ ดังนั้นอินฟลูที่สามารถจะนำเสนอทั้งสองแง่มุมให้มันครบถ้วนก็จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของตัวของเขาเองในระยะยาว ทุกอย่างในโลกนี้มันมีสองด้านเสมอ การนำเสนอเกี่ยวกับ ภารกิจ ที่มันไปโยงใยเกี่ยวกับทหารเนี่ยมันต้องทำให้ครบวงจรนะด้านบวกก็ต้องทำด้านลบคุณก็ต้องกล้าทำด้วยเพื่อทำให้คนเนี่ยเชื่อว่าในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นความบริสุทธิ์ใจ ทำตามการ วิชาชีพของคุณเองไม่ได้รับบรีฟมาหรือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกัน นักวิชาการทางด้านการสื่อสารการเมืองระบุด้วยว่าปัจจุบันนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงสื่อได้ง่ายและเข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้น รวมถึงการสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ในสิ่งที่พวกเขานั้นเสพบนโลกออนไลน์ สุดท้ายแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยไม่ได้หลงเชื่อไปกับเนื้อหาต่างๆในทันทีที่เขาได้ฟังได้พบเห็น นี่จึงเป็นความท้าทายต่อทุกฝ่ายเลย การสื่อสารเพื่อสร้างภาพลักษณ์จะต้องไม่ทำในลักษณะที่มันฉับฉวยหรือว่าผิวเผินอีกต่อไป ทางด้านโฆษกกลาโหมได้ยืนยันว่าคลิป ทหารมีไว้ทำไมนั้นไม่ใช่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อแต่อย่างใด ทางสื่อไทย พี บี เอส ได้มีการรายงานถึงคำชี้แจง จากคุณจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองกรณีคลิปทหารมีไว้ทำไมของช่องคุณ Pigkaploy ว่าการที่มีผู้ทำเนื้อหาในลักษณะของการถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตการทำงานของทหารเช่นนี้เนี่ย มันไม่ได้ถือว่าเป็นลักษณะของการทำโฆษณาชวนเชื่อแต่อย่างใดนะ โดยนายจิรายุได้กล่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีคนทำคลิปในลักษณะแบบเนี้ยที่ต้องการมาเรียนรู้ถึงการดำรงชีพของทหารต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง เช่นการสื่อสารเรื่องราวของหน่วยซีลของทางกองทัพเรือรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอากาศยานของกองทัพอากาศซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องปกติ อันนี้ก็เป็นบทความของทางสื่อ บี บี ซี ไทยนะคะแต่ว่านี่จะขอเสริมนิดหนึ่ง ในช่วงที่กำลังมีดราม่าร้อนแรงอันนี้นะคะมี่ก็ได้เข้าไปอ่านในตลาดหลวง ได้มีคนอ้างถึงกรณีเก่าเป็น อินฟลูอีกท่านหนึ่งเหมือนกันแต่ไม่ขอไม่เอ่ยชื่อกันละกันนะคะก็เขาก็เคยมีลักษณะแบบนี้แล้วก็เหมือนกับว่ารับงานบรีฟมาจากทหารเหมือนกันก็เป็นคนชื่อดังนะคะแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องราวนี้แล้วก็มันก็มีคนโยงไปอีกว่ามันเคยมีคนแฉ ว่าตัวเขาเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นสลิ่มนั่นเองเพราะว่าจากโพสต์เก่าๆเนี่ยก็เห็นชัดนะคะว่าเขาก็มีจิตใจฝักใฝ่ทางด้านตรงกันข้ามกับประชาธิปไตยเนี่ยแหละแล้วก็มีคนก็ลากในสิ่งที่เขาโพสต์ในอดีตเนี่ยเยอะแยะมากมายขึ้นมาบนโซเชียลจนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคะแล้วก็มีข่าวด้วยว่าเขาจะเคยฟ้องร้องเพื่อนเขาเนี่ยให้โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยแต่ว่าโอเคอย่างไรก็ดีเนี่ย ส่วนตัวเองเนี่ยมี่ไม่เคยได้ตามเขาอยู่แล้วนะคะก็เพิ่งจะมาอ่านดราม่าตอนตอนหลังเนี่ยแหละ ทีนี้เราย้อนกลับไปดูในสื่อของมติชนออนไลน์นะคะเขาก็มีแจ้งเอาไว้นะคะบอกว่า คนดังคนนี้นะคะมี่ขอไม่ไม่เอ่ยชื่อนะคะคนดังคนนี้ก็ได้ออกมาแจ้งนะคะว่าข้อความที่ถูกแชร์กันเนี่ยมันเป็นโพสต์เก่าของเธอจริงๆปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการถูกใช้เป็นเครื่องมือทางด้านการเมือง ในโลกออนไลน์นะคะมีการแชร์ข้อความถึงโพสต์เก่าของเธอเนี่ยแหละทำให้ผู้คนเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าต่อว่าต่อขานเธอกันอย่างมากมายเลยเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ย คนดังคนนี้ก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจง เขาบอกว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะมีโอกาสที่จะได้เห็นในสิ่งที่เป็นโพสต์เก่าก่อนหน้านี้มาแล้วก่อนอื่นก็ต้องขอโทษที่ทุกคนได้เห็นข้อความนี้แล้วก็อาจจะเสียความรู้สึกอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีคนถามเข้ามากันเยอะมากเลยก็ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยชี้แจงหลายๆอย่างในสิ่งที่เกิดขึ้นจากโพสต์นั้น ข้อความดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อความที่เขียนไว้ในสมัยปี สองพันสิบสอง การทวิตในช่วงนั้นเนี่ยก็คือมีการปะปนออกไปโดยที่ว่าไม่ได้เจตนาที่จะฟ้องร้องเพื่อนแต่อย่างใดประกอบกับความบกพร่องของตัวเธอเอง ที่ไม่ได้คิดว่าในอนาคตเนี่ยทวิตเนี่ยมันจะกลายเป็นพื้นที่สาธารณะก็คือเหมือนกับว่า อาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะมาถึงวันนี้นะคะการที่เราโด่งดังมีชื่อเสียงแล้วแล้วไอ้โพสต์เก่าๆของเราเนี่ยมันก็ถูกย้อนมาทิ่มแทงตัวเอง แต่แน่นอนว่าก็คงจะไม่ปฏิเสธถึงความรับผิดชอบในสิ่งที่ ที่ตัวเองได้โพสต์เอาไว้เมื่อเจ็ดปีก่อน แล้วก็ต้องขอโทษในสิ่งที่ทำไว้มาณที่นี้ด้วยซึ่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ได้เรียนรู้ว่า เกิดจากการใช้กฎหมายบางมาตรามาเป็นเครื่อง กลั่นแกล้งทางด้านการเมืองและแน่นอนว่าตัวเองนั้นก็ไม่เห็นด้วยกับการกลั่นแกล้งดังกล่าว ดังนั้นเนี่ยจึงขอโทษทุกคนจากใจจริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้เนี่ยสาเหตุที่เรานำมาอ่านให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยคือมันก็พ่วงกันหลายๆคนนะก็คือ มี่ก็มองเหมือนกันนะว่ากรณีของคุณ Pigkaploy เนี่ยมันก็คล้ายๆกับคุณฌอนที่เขาพลาด ในการที่คิดว่าเกาะไปกับทหารแล้วมันจะปังมันจะเป็นไวรัลหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าโอเคครั้งเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการที่คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นการ Propaganda มันไม่ได้มาจากความจริงอะสุดท้ายแล้วเนี่ยความจริงมันก็ต้องถูกเปิดเผยเหมือนในปัจจุบันเนี้ยที่มีการต่อต้านนะคะว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ มันเป็นการสร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นการยัดเยียดให้กับคนอื่น สุดท้ายแล้วมันจะไปไม่รอดทีนี้เนี่ยมี่จะยกตัวอย่างอีกคลิปหนึ่งนะคะพอดีว่ามี่ไปเจอในตลาดหลวง มันมีคนแอบถ่ายมาก็คือทางโครงการจิตอาสาเก้าศูนย์สี่เขาก็คงจะไปทำ พี อาร์ อะไรกันที่ริมถนนสักอย่างหนึ่งอะเป็นการกวาดขยะอะไรเงี้ยแต่ว่า เขาก็กดกวาดหยุดหยุดกดกวาดหยุดหยุดนะคะก็คือเหมือนมองกล้องอะไรเงี้ยนะแล้วก็ เอ่ออันนี้ก็จะจะจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็เหมือนกันก็คือสิ่งที่เขาเคยประชาสัมพันธ์เอาไว้ว่าเขาเนี่ยทำด้วยใจไม่บ้ากล้องนะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ย ล้วนล้วนล้วนมาจากใจอะว่าอยากจะทำความดีอะไรอย่างเงี้ยคือไม่จำเป็นเนี่ยต้องประชาสัมพันธ์ต้องบอกกล่าวเล่าสิบอะไรใครเลยแต่ว่าคุณเห็นไหมคะว่ามันย้อนแย้งอะเพราะว่าภาพที่มันออกมาเนี่ยคือคุณไปไหนเนี่ยคุณไปกันแบบกองทัพเลยคุณไปกันแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมเหมือนกันหมดเลยเสื้อยืดผ้าพันคอกางเกงหมวกครบพร้อมเลยแถมยังมีป้ายไวนิลนะ คือเรางงมากเลยคุณบอกว่าคุณไปด้วยใจคุณไม่บ้ากล้องแล้วคุณเตรียมไปเพื่ออะไรอะเราไม่เข้าใจ อันนี้แหละเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่การกระทำมันย้อนแย้งกับสิ่งสิ่งที่คุณประชาสัมพันธ์ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฌอนเอ่ย หรือไม่ว่าจะเป็นคุณ Pigkaploy หรือว่าจะเป็นคนที่มีอ่านข่าวไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือคุณพยายามที่จะ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ออกมามันก็เหมือนกับที่ดอกเตอร์นันทนาพูดแหละว่า มัน เขาเรียกว่าคำพูดมันไม่ได้ดังเท่ากับการกระทำเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วคนที่เป็น เจนเก่าเนี่ยจะคิดว่าการทำลักษณะแบบนี้มันยั่งยืนก็คือขอให้คุณโหมโฆษณาขอให้คุณโหม Propaganda เข้าไปเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมันก็ติดเดี๋ยวยังไงมันก็จำคนที่เป็นคนรุ่นเก่านะคะจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดแล้วแหละว่าการ Propaganda โครงการอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถไปต่อได้นะคะคนเจนใหม่คนรุ่นใหม่เขาไม่ซื้อแล้วค่ะ ได้รับฟังแล้วนะคะอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ